สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้เราเจอปัญหา ขาตั้งกล้องตัวนี้หัก นะครับ ตัวนี้มันหักแล้วทีนี้เราจะทำอย่างไร นะครับ มานะครับ อุปกรณ์ นะครับ นี่ นะครับ ก่อนอื่น เราต้องมา แก้ไขตรงนี้ก่อนนะครับ เอาให้มันเสมอกันนะครับ เมื่อเรา ต้องทำตรงนี้ให้เสมอกันก่อนนะครับเพื่อนๆครับ เอามีดปาดลงไป นะครับ ขั้นตอนที่สองก็ฉีก นะครับ ฉีกให้เป็นตัวรอง นะครับ ฉีกให้เป็นตัวรอง นะครับ ต่อไปก็เอากาว เปิดมาเลยนะครับ เป็นกาวร้อนนะครับ ที่ใส่กรงนกหรือว่ากาวตาช้างก็ได้นะครับ เทลงไปเลย นะครับนี่ เทลงไปแล้วเอา นี่นะครับ แล้วก็เทลงไป ดีกว่าเราทิ้งนะครับ ดีกว่าเราทิ้ง อ่าเมื่อได้ตรงนี้แล้วนะครับ นี่ ขั้นตอนต่อไปนะครับ มา ตรงนี้ต่อนะครับ ตรงนี้ต่อ ตรงที่โคนมันนะครับ ตรงที่โคนมัน เช็ดชู่เนี่ยเป็นตัวประสานงานได้ดีเลยนะครับกาวร้อนเนี่ย อันนี้เป็นการทดลองนะครับ ได้ผลไม่ได้ผลก็เพื่อนๆลองเอาปรับไปใช้ดูนะครับ อ่าแล้วก็ฉีกมานะครับ แล้วเราก็ใส่ไปมา นี่ ใส่ตรงนี้นะครับเลื่อนก่อนนี่ ใส่ไป นะครับ แปะไป อืม นะครับ แปะไปนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับก็ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะประกบกันแบบนี้ อาบกาวเลยนะครับ อาบกาว อาบกาวลงไป ฝั่งนี้ด้วยนะครับ กดให้แน่นนะครับกดให้แน่น นะครับกดให้แน่น นะครับ นะครับ รอสักครู่นะครับใส่กาวเข้าไปอีกนะครับใส่กาวเข้าไปอีก รอให้เขาอยู่ตัวก่อนนะครับ นะครับหลังจากนี้ก็ ไม่อยู่นะครับไม่อยู่ตอนนี้ยังไม่อยู่นะครับ เมื่อเขาไม่อยู่นะครับเราไปดูมาแล้วว่าที่อื่นเขาทำได้แต่ทำไมเราทำไม่ได้นะครับ ติดแล้วนะครับกาวมันหมดจะไปหนึ่งหลอดแล้วนะครับนี่ ติดแล้วไม่อยู่นะครับทำยังไงดีครับมาดูครับนี่นะครับเพื่อนๆครับ พอเราติดกาวแล้วนะครับเอาไม่อยู่นะครับมีวิธีเดียวนะครับตามมาดูนะครับ มีวิธีเดียวนะครับผลสุดท้ายนะครับนี่ เปิดถังขยะออกมานะครับเปิดถังขยะออกมา แล้วก็ทิ้งนะครับ จบการรีวิวนะครับ สวัสดีครับ